สสไอซ์โผล่หนุนออกข้อสอบโยงการเมืองด้านครูบะหมี่ลบโพสต์เกลี้ยงหลังเจอกระทรวงศึกษาธิการสั่งสอบ ทางสสไอซ์รัชนกศรีนอกนะของพรรคก้าวไกลนะได้มีการโพสต์นะคะมีการแชร์โพสต์ของเพจนักเรียนเลวนะที่มีการพูดถึงประเด็นของการออกข้อสอบดังกล่าวนะพร้อมบอกว่าสนับสนุนค่ะ จากการตรวจสอบ Facebook ของครูบะหมี่นะคะครูสอนวิชาสังคมของโรงเรียนมัธยมวัดธาตุทองนะคะก็พบว่ามีการลบโพสต์ดังกล่าวเนี่ยออกไปแล้วด้วยนะคะหลังจากที่มีรายงานว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะทราบเรื่องดังกล่าวแล้วแล้วก็ส่งคนเนี่ยไปตรวจสอบเรื่องของลักษณะของการตอบนะคะเขาเนี่ยเบี่ยงเบนไปในทางใดหรือไม่แล้วก็มีความโปร่งใสหรือไม่ค่ะจากกรณีที่ในโลกออนไลน์นะมีการแชร์ข้อสอบปลายภาคนะภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 นะคะของโรงเรียนมัธยมวัดท่าทองวิชาสาระร่วมสมัยชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะคะคะแนนเต็ม 30 คะแนนนะซึ่งเป็นข้อสอบแบบพูดปากเปล่านะคะในรูปแบบของการจับฉลากเลือก keyword นะคะสำหรับ keyword นะก็มี 50 keyword ค่ะแต่ที่เรายกตัวอย่างมาก็คือนะ1คือ 112 นะคะลี้ภัยทางการเมืองเสรีทรงผมเสรีเครื่องแบบนักเรียนสถาบันพระมหากษัตริย์กับสังคมไทยนะสิทธิมนุษยชนผู้ต้องขังคุกมีไว้ขังคนจนประเทศโลกที่ 3 แล้วก็ขบวนเสด็จนะซึ่งก็แน่นอนว่าข้อสอบดังกล่าวเนี่ยก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในหมู่ชาวเน็ตเป็นจำนวนมากนะคะต่อมาค่ะก็มีเพจหนึ่งค่ะได้โพสต์ข้อความถึงกรณีนี้นะคะบอกว่าอันนี้พูดถึงเรื่องการศึกษาเลยนะคะเพราะกระแสวิทยานิพนธ์ของณัฐพลคุงแพ้พ่ายอย่างรุนแรงและน่าอับอายในฐานะผู้ที่มีวิชาความรู้และก็การศึกษานะทีนี้เนี่ยเรามาพูดถึงข้อสอบ keyword ส้มๆสุดปังนะที่เอามาเป็นกระแสเหตุการณ์และความใคร่อยากของคนออกข้อสอบนะที่เป็นผู้ติดตามผลงานของณัฐพลคุงที่โดนแหกไปนะคะคือเรามาทำความเข้าใจกันก่อนค่ะไม่ใช่ทุกอันนะที่มันมีปัญหา keyword พวกนี้เนี่ยพูดได้แต่ว่าก็แบบดร.เสรีพูดนะคะมีเงื่อนไขคือต้องรู้ถึงเอามาพูดนะคะและผู้รับฟังข้อสอบพร้อมถามคำถามต้องไม่อคติแต่ว่าอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคะก็รู้แหละว่าครูส้มนะคะ LGBTQ+ มากๆนะแต่ว่ามันก็ไม่จำเป็นต้องออกอาการแล้วก็แสดงออกแบบนี้นะต่อจากนี้เนี่ยเป็นคำวิจารณ์นะคะเพื่อเอาไปปรับปรุงต่อไปรวมถึงถ้าส่งไปให้ทางผอ.โรงเรียนวัดธาตุทองพิจารณาได้เนี่ยเพื่อเรียกประชุมแล้วก็เรียกพบอาจารย์ที่มีปัญหานะคะแฮชแท็กฟันธงว่าไม่ได้มีคนเดียวที่ออกมาพูดคุยนะคะคือ 1. ครูอาจารย์ทุกท่านเนี่ยเป็นบุคคลนะมีสิทธิ์ในการ ชอบแล้วก็แสดงออกแต่สถานศึกษาเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่อาจารย์เนี่ยจะเอาความอยากส่วนตัวเนี่ยมาแสดงออกนะคะ2เนี่ยจากข้อสอบเนี่ยวิชาสาระร่วมสมัยเนี่ยหลายอันเนี่ยก็ดีอยู่นะมีข่าวให้เห็นทั้งดิจิทัลวอลเล็ตเอ่ยพุทธพาณิชย์เอ่ยแต่นะคะ เราไม่ควรเอาหัวข้อละเอียดอ่อนของชาวบ้านนะเช่นสงครามรัสเซียยูเครนมาถามเงี้ยหรือเรื่องกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษาอะไรเนี่ยมาถามไหมนะโดยเฉพาะสงครามเนี่ยมันก็คือมีทั้งคนโปรแล้วก็คนไม่โปรนะแต่เรื่องหนี้สินเนี่ยกู้มาก็ต้องชดใช้มันคือการลงทุนนะคะ3ค่ะการปล่อยให้มีกลุ่มการเมืองเข้ามาในโรงเรียนนะใช่ค่ะยังย้ำคำเดิมนะว่าครูอาจารย์เนี่ยเป็นปุถุชนนะมีอิสระเสรีในการชอบแล้วก็เลือกพรรคนะแต่อหอที่ไม่ใช่ว่าโอโหนะคะไม่ได้หมายความว่ามึงมีเสรีในการชอบจะมีเสรีในการนำเข้าพรรคการเมืองที่มึงชอบเนี่ยมาโปรโมททำกิจกรรมในโรงเรียนนะคะนอกจากไม่มีมารยาทแล้วยังไม่มีการแบ่งแยกด้วยนะครูคะความชอบส่วนตัวมึงเนี่ยไม่ได้แปลว่าควรเอามายัดเยียดสนองนี้กับทุกคนนะคะ4ค่ะเขาบอกว่าเห็นโพสต์เตือนนะปี64เนี่ยทำตัวแย่ๆใส่เพื่อนร่วมอาชีพพูดจาหยาบคายเอาชื่อโรงเรียนเนี่ยไปเสี่ยงกับการโดนด่าเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะเห็นนะว่าครูเองเนี่ยยังเรียกร้องหลักฐานผอ.คนเก่าเนี่ยทำอะไรไม่ได้ไม่มีกองเก็บ digital footprint นะครับตอนนี้เนี่ยแสงส่องครูแล้วค่ะมีคนตามเก็บ digital foot สลัดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็มีการเล่นคำนิดนึงนะผลคืออะไรเหรอผลก็คือลบโพสต์หรือว่าซ่อนโพสต์ข้อสอบตัวเองไปแล้วใช่ไหมล่ะคะนะใดๆก็ดีเนี่ยคนจัดขนาดนี้และผอ.คนปัจจุบันเนี่ยไม่ควรอยู่เฉยๆนะเพราะถ้าท่านอยู่เฉยๆเนี่ยท่านก็จะโดนไปอีกคนด้วยนะส่วนครูสุดมั่นค่ะบอกเลยว่ารอบนี้ถึงกับเก็บโพสต์ข้อสอบตัวเองที่โพสต์เนี่ยอย่างห้าวเนี่ยทิ้งไปเลยนะทิ้งไปแล้วเนี่ยแล้วก็แฮชแท็กว่าไม่ผิดจะซ่อนทิ้งทำไมจริงๆรอบนี้เกมเปลี่ยนนิดหน่อยค่ะแดงก็ไม่ช่วยส้มนะคนอื่นเนี่ยก็รอซ้ำนะมีแสงก็ใช่ว่าจะดีค่ะความมั่นอะไรเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะตาย1เกิด0ก็เป็นได้นะซึ่งก็จากการตรวจสอบนะ Facebook ของครูบะหมี่ครูสอนวิชาสังคมของโรงเรียนวัดมัธยมวัดท่าทองนี่เองนะคะก็พบว่ามีการลบโพสต์ดังกล่าวเนี่ยออกไปแล้วด้วยนะคะในขณะที่ทางด้านของนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรตินะคะโฆษกกระทรวงศึกษาธิการก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวท็อปนิวนะถึงกรณีของการตรวจสอบข้อสอบโรงเรียนมัธยมวัดท่าทองนะวิชาสาระร่วมสมัยในรูปแบบของ50 keyword นะที่มีการถามโยงสถาบันแล้วก็ม.112 เนี่ยระบุนะบอกว่าพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการทราบเรื่องดังกล่าวแล้วนะแล้วก็มีการส่งคนไปตรวจเรื่องนี้นะคะลักษณะการตอบเนี่ยว่าเขาเนี่ยเบี่ยงเบนไปในทางใดหรือไม่นะแล้วก็มีความโปร่งใสหรือไม่ก็ต้องมีโอกาสได้คะแนนเหมือนกันนะเพราะว่ามันต้องไม่มีถูกแล้วก็ไม่มีผิดนะคะเพราะถ้ามันมีถูกมีผิดเนี่ยอันนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องของการแสดงความคิดเห็นแล้วค่ะซึ่งก็ได้คุยกับทางสำนักคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการหรือว่าสพฐ.นะคะ ตนก็เข้าใจว่าสพฐเนี่ยมีกรรมการหรือคนเนี่ยไปสังเกตการด้วยว่าลักษณะการให้คะแนนของเขาเนี่ยมันมีเบี่ยงเบนหรือไม่ซึ่งก็ต้องยอมรับนะว่าเวลาเขาทำเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะระวังตัวเพราะเป็นการเป็นแบบเทรนทวิตเตอร์อะไรอย่างนี้นะซึ่งก็มันก็เป็น fact หรือว่าข้อเท็จจริงนะดังนั้นเนี่ยการตั้งคำถามเนี่ยก็ตั้งได้แต่เวลาตอบเนี่ยคุณให้คะแนนยังไงนะคะลำเอียงหรือไม่นะหากคุณลำเอียงเนี่ยย่อมมีปัญหาแน่นอนซึ่งเมื่อโรงเรียนสอบเสร็จเนี่ยเราก็คงได้รับรายงานนะคะส่วนเรื่องนี้เนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะก็มีความเป็นห่วงเป็นพิเศษหรือไม่นะคะหรือว่าให้ตรวจสอบไปตามกระบวนการนะคะโฆษกของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยก็กล่าวว่าอันนั้นเนี่ยก็คงเป็นทางลับนะคะซึ่งเราก็คิดว่ามันไม่ควรที่จะต้องมาออกสื่อเพราะออกสื่อเนี่ยมันเป็นเป้าแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยคือเราก็ดำเนินการนะติดตามดูแลอย่าให้มันเกินกรอบอย่าให้มันเยอะเกินไปนะหากโจงครึ่มเนี่ยก็ฟันเลยนะคะแต่นี่มันก็ไม่โจงครึ่มมากนะส่วนเป็นห่วงหรือไม่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนอื่นๆนะคะนำแนวทางนี้ไปใช้ในการออกข้อสอบเนี่ยเพราะก็มีครูที่มีความคิดในลักษณะนี้นั้นเนี่ยถ้ามันตรงไปตรงมานะก็ไม่มีการชี้นำมันก็อาจจะทำให้มันก็สามารถทำได้แหละแต่ถ้าเป็นคำถามอื่นที่มันชี้นำเนี่ยมันมีปัญหาแน่นอนอยู่แล้วนะส่วนกรณีที่พรรคก้าวไกลเนี่ยไปจัดกิจกรรมในโรงเรียนเนี่ยได้หารือเรื่องนี้หรือไม่นั้นเนี่ยนายสิริพงศ์ก็บอกว่ามันก็เป็นกิจกรรมในวันหยุดซึ่งกระทรวงก็ติดตามดูอยู่แต่เราก็ไม่ได้แบบเฉพาะเจาะจงว่าเพราะพรรคการเมืองที่ไปดำเนินการเนี่ยปกตินะคะมันก็คงไม่เป็นอะไรโรงเรียนเขาก็ไม่ฝักใฝ่การเมืองอยู่แล้วแต่ตนเนี่ยเข้าใจว่าที่เขาเข้าไปเนี่ยคือไปพูดเรื่องของการศึกษาซึ่งถ้ามีเรื่องแอบแฝงอื่นเนี่ยก็สามารถร้องเรียนมาได้ถ้ามันมีพยานชัดเจนการเข้าไปในโรงเรียนเพื่อไปทำวัตถุประสงค์อื่นเนี่ยก็สามารถร้องเรียนได้นั่นเองนะคะนอกจากนี้นะทางด้านของสสไอรักชนกศรีนอกนะพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ได้มีการแชร์โพสต์ของเพจนักเรียนเลวค่ะที่มีการพูดถึงประเด็นออกข้อสอบนะพร้อมกับบอกว่าสนับสนุนอีกด้วยค่ะ